อยากซื้อบ้านแต่ไม่มีประวัติเครดิตเลย กู้ได้จริงไหมคำตอบคือกู้ได้ค่ะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะกู้ผ่อนบ้าน แต่ไม่เคยผ่อนบัตรเครดิต ไม่เคยมีประวัติการเงินก็ไม่ต้องกังวลนะคะ หลายคนนะคะมักเข้าใจผิดค่ะว่าจะต้องมีประวัติการผ่อนของนะคะต้องใช้บัตรเครดิต หรือมีการเคยยื่นสินเชื่อมาก่อนถึงจะกู้บ้านได้ แต่ความจริงแล้วค่ะแบงก์ยังเปิดโอกาสให้คุณเสมอค่ะสามคุณสมบัติสำคัญนะคะที่แบงก์เขามองค่ะ แค่คุณมี สาม สิ่งนี้ครบนะคะ ก็มีสิทธิ์ขอกู้บ้านได้เลยค่ะ สิ่งแรกเลยนั่นก็คือมีงานประจำหรือมีรายได้ชัดเจนค่ะ สอง ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพนักงานประจำเท่านั้นนะคะ ให้คุณมีรายได้สม่ำเสมอก็ยื่นกู้ได้ค่ะ ถัดมานะคะ มีประกันสังคมหรือยื่นภาษีอย่างต่อเนื่อง และก็แสดงถึงสถานะการทำงาน และก็ความมั่นคงในอาชีพค่ะ และเงินเดือนของคุณจะต้องโอนเข้าบัญชีธนาคารตรงตามความเป็นจริงค่ะ และที่สำคัญธนาคารจะต้องตรวจสอบได้ว่าคุณมีรายได้อย่างสม่ำเสมอ ถ้าทำได้ครบทั้ง สาม ข้อนี้ค่ะ บางธนาคารไฟเขียวให้ยื่นกู้บ้านได้เลยค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องมีประวัติผ่อนสินเชื่อมาก่อน แล้วแบบนี้แบงก์ไหนเขารับเคสแบบนี้บ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสนะคะ หรือธนาคารกรุงศรีก็ได้ค่ะ อย่าง สาม เจ้านี้นะคะ รับลูกค้ามือใหม่ที่ไม่มีประวัติเครดิต หรือไม่เคยทำธุรกรรมใหญ่ๆมาก่อนนะคะ และสำหรับคนที่มีเงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่วนใหญ่วงเงินกู้ที่ได้รับก็ประมาณล้านหกถึงล้านเจ็ดเลยทีเดียวค่ะ ขึ้นอยู่กับภาระหนี้และก็เงื่อนไขอื่นๆด้วยนะคะ เพียงแค่คุณนะคะเตรียมเอกสารให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เอกสารระบุรายได้นะคะ สลิปเงินเดือนหรือ statement ย้อนหลัง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ เอกสารยืนยันประกันสังคมหรือการเสียภาษีนะคะ แล้วก็อาจจะมีเอกสารอื่นๆเพิ่มเติมตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ ทั้งนี้แล้วแต่อาชีพและก็โครงการด้วยค่ะ กู้บ้านนะคะไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ใครที่ยังไม่เคยผ่อนอะไรแล้วก็ไม่มีบัตรเครดิตก็ไม่ต้องรีบร้อนเปิดบัตรให้มีภาระหนี้เพิ่มนะคะ ขอแค่มีรายได้ประจำเข้าอย่างสม่ำเสมอ พร้อมเอกสารครบถ้วนค่ะ ธนาคารก็ยินดีพิจารณา อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดนะคะ มากั้นความฝันของคุณนะคะ อยากได้ทริคกู้บ้านเข้าใจง่ายไม่ต้องเดานะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดแท็กเพื่อนที่อยากมีบ้านได้เลยค่ะ ติดตาม Proview ไว้นะคะ แล้วเรื่องบ้านจะง่ายกว่าเดิมแน่นอนค่ะบาย.